นี่คือการเปิดคะแนนหลังบ้านเป็นครั้งแรกนะครับของทางคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ครับ ตั้งแต่เปิดโหวตมานะครับ เดือนกว่าๆอัปเดตไปแล้ว 5 week แล้ว week นี้คือ week ที่ 6 นะครับ อัปเดตไปแล้ว 5 week แต่เขาจะเปิดคะแนนหน้าบ้านเป็นส่วนใหญ่ทุกครั้งนะครับ แต่คะแนนหลังบ้านที่ทุกคนอยากรู้ตอนนี้มาแล้วครับผม คะแนนหลังบ้านมาแล้วครับ เลิกเถียงกันครับ เพราะคะแนนหลังบ้านเป็นคะแนนส่วนใหญ่ครับ คะแนนที่จะตัดสินว่าใครจะได้รับรางวัล ประเภท Popular Vote หรือว่าประเภทศิลปินยอดนิยมทั้ง 9 สาขาเนี่ย ผลชี้วัดเลยนะครับ คือคะแนนหลังบ้านครับ เพราะคะแนนหลังบ้านคิดเป็นสัดส่วนทั้งหมด 70% ครับ และคะแนนหน้าบ้านที่เป็นทางโหวตฟรีเนี่ย 3 ช่องทางเขาคิดเป็นสัดส่วนแค่ 30% ช่องทางละ 10% ผลชี้ขาดมันจะอยู่ตรงคะแนนหลังบ้านนะครับ ที่ทาง SMS เนี่ยคิด 30% แล้วก็ผ่านทาง Line Shop อีก 40% โหมันเกินครึ่งนะ หน้าบ้านมีแค่ 30 แต่หลังบ้านมี 70% เนี่ย ผลใครจะชนะผมว่ามันตรงนี้แหละอ่ะล่าสุดนะครับทางคมชัดลึกก็ได้ออกมาเหมือนไลฟ์เนาะอัปเดตข้อมูลนะครับผ่านทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ทางเพจคมชัดลึกนะครับ ก็ได้มาเปิดข้อมูลแล้วก็เปิดอัปเดตผลการโหวตล่าสุดนะครับ และที่สำคัญคือวันนี้มีการเปิดผลคะแนนหลังบ้านเป็นครั้งแรกพี่น้องครับ ไม่น่าเชื่อว่าศิลปินคนนี้ครองอันดับหนึ่งแต่คุณคาดไม่ถึงแน่นอนพี่น้องครับ จริง มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงโหอ่ะเข้าไปฟังก่อนเนาะอ่ะเข้าไปฟังก่อนนะครับ ว่าทางพิธีกรของคมชัดลึกเนี่ยพูดว่ายังไงบ้าง
ชอบมาก
เดี๋ยวให้คอมเมนต์ไม่มีค่ะขอรบกวนหน้าม้าหน่อยได้ไหม
อันหน้าม้า
เราจะไปแก้วหน้าม้าบ่ได้เอาไปที่ KA3 ดีกว่า KA3 คือเป็น KA ใหม่
หมอ
KA ใหม่มาแรงถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือหมอลำลูกทุ่งยอดนิยม ปกติแล้วเราจะมีในส่วนของลูกทุ่งเนาะปีนี้เราก็มารวมกันในส่วนของมาหมอลำลูกทุ่งหลาย ๆ คนเป็นดาวที่อยู่ค้างฟ้ามานานแล้ว
ใช่
บางคนเป็นดาวรุ่งมาใหม่มาดูกันว่าอันดับหนึ่งอันดับอึ่งอุ้ย
อันดับหนึ่ง
นี้อันดับหนึ่งเอามารวมกันเอาชื่อเธอมารวมกัน
ฉันขอพูดก่อนได้ไหม
ได้
ขอพูดก่อนได้ไหม คือตอนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาวันศุกร์เนี่ย อันดับหนึ่งอ่ะคือคนที่อยู่อันดับสองในตารางนะตอนนี้
สัปดาห์ที่แล้วคือน้องไรอันคืออันดับหนึ่งแต่สัปดาห์นี้คะแนนหน้าบ้านอุ๋งอิ๋งคืออันดับหนึ่ง
แล้ว
ครับ
บ้านแพงหนึ่ง
นั้นย้ำกันที่หน้าบ้านก่อนว่าหน้าบ้านคนที่ได้อันดับหนึ่งคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอันดับหนึ่ง อ่ะฮะ อันนี้หน้าบ้านนะครับ
ตามมาด้วยไลอัน
ไรอันอันดับสอง
แล้วก็ยูริโตเกี
ยูริอันดับสาม
ยวมิวสิก ค่ะ แล้วก็ทางด้านของคอปเตอร์วงศิลป์นุกธนดลอุ้ยนุกธนดลแล้วก็ทางด้านของอาอายค่ะ
ไม่ใช่ นุคณดลก่อน นุคณดลอันดับสี่คอปเตอร์อันดับห้าอาไออันดับหกอันนี้คือคะแนนหน้าบ้านนะครับคะแนนหน้าบ้านอ่ะและที่สำคัญที่เราอยากรู้ที่สุดคือคะแนนหลังบ้านของสาขา KA3
บ้าน นุกขึ้นอันดับสามปะ
ใช่ใช่ตอนแรกเหมือน
ใช่ไหมตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับสองแล้วนะฮะน้องยูริขึ้นมาแซงแล้วแต่ rank ของคุณนุกเนี่ยก็คืออยู่ที่3434ตลอดนะฮะแต่ทีนี้นี่คือส่วนของหน้าบ้านนะ
ค่ะ
มาดูหลังบ้านซะหน่อย
หลังบ้าน
โอ้โห
เรื่องจริง
โอ้ my god เรื่องจริงหรือจ้อจี้คุณพี่
โอ้โห จริง ไม่จกตา
สอบถามได้ไหมว่าโหวตมากสุดเท่าไหร่ คนนี้อันดับหนึ่งอะ เป็นบาท
จำนวน
และหมื่นห้าหลักโอ้โห
เออ
my god
Oh my god Oh my god Oh my god
ก็คือบอกเลยว่าสมกับความมาแรงของเขาอ่ะบอกเลยแล้วกันนะสำหรับหลังบ้าน
ค่ะ
สำหรับคนที่มีคะแนนนำอยู่ณตอนนี้นะครับผมน้องยูริโตเกียวมิวสิ
วู
ก้ โอ้มาแรงแซงโค้งมากเดี๋ยวนะอันนี้คือน้องอยู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เออใช่ใช่ผู้ใหญ่บ้านใช่ตอน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันดับสองนี่คนในคอมเมนต์เขามาเมาอยู่
ว่า
โอ้ยอยากจะบอกว่าอันดับสองนะคะบอกเขาบอกว่าเชียร์ไล
ว่า
ใคร
อันรับไปเลยค่ะไลอันอันดับสองจ้า
ไรอันดับสอง
เย้ อยากรู้ว่าอันดับหนึ่งอันดับสองห่างกันเยอะไหม
ยินดีด้วยครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนละกันมีน้องแฟนคลับน้องคอปเตอร์วงศิลป์เข้ามาด้วย
ได้อันดับสามก่อน ใช่ครับผม K3 ค่ะน้องคอปเตอร์วงศิลป์ค่
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสำห
อุงอิง
ะ
รับในส่วนของผู้เข้าชิงอย่างที่เราบอกไปเนาะก็จะ
ล่ะ
จ้ะ
มี6ท่านด้วยกันอย่างที่ทราบนะคะเพราะเห็นมีคนคอมเมนต์เข้ามา
คุณภูริเดชจ๋าอ้ายไหมไทยเข้าบอกเข้าครับอ้ายไหมไทยบ่ได้เข้าครับผม
ค่ะ จ้า
อ้ายไหมไทยบ่ได้ ถูกเสนอชื่อขึ้นมาเนอะ
อันนี้เชียงใหม่อันนี้
เชียงใหม่กับเจ้าไปอยู่เหนือได้ยังไง
อัน ไม่ น้อง
ฉันเป็นคนใต้เนอะ
พี่น้อง
ก็พูดตายเหมือนเดิมนะคะ
น้อง คนใต้นะ
ฉันเป็นคนใต้ฉันเป็นคนใต้
คนใต้เลย
แต่ฉันก็แรงเนื้อไปเลย
คะแนนหลังบ้าน
เอองงเลย
อุงอิง
มีภาษาอีสานไง
ไส้อะ ไส้อะเออ
ก็เลิกแล่งกันเนาะ
อ่ะ
มา
พี่ไหมไทยไม่มีชื่อนะ
จ้า
จ้ะ
ทวนชื่อหน่อยคุณแพรคุณปูน
อ่ะโอเคค่ะ
อ่ะ สามอันดับนะคะสำหรับหน้าบ้านก่อน หน้าบ้านเนี่ย
ทวนชื่อว่าใครเข้าชิงบ้าง
มีใครเข้าชิงบ้างนะคะมีคุณคอปเตอร์นะคะคุณนุกธนดลค่ะคุณยูริโตเกียวมิวสิกนะคะคุณไรอันไรใจนะคะคุณอาร์อาแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพ
อ๋อ อือหือ
ง
นะฮะ
อ่ะจ้ะมาต่อกันที่เคต่อไป
อ่ะ อันดับสาม
เลยไหม
อันดับสามใคร
ก่อนอันดับสามของลูกทุ่งนะครับผมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
อยู่อันดับสาม
อ๋อเมื่อกี้ลืมถามเมื่อกี้เราถามกันใช่ไหมว่าห่างจำนวนเลย
เชียร์น้องแพรวจ้าอุ้ย
โอ้ยแพลวไหนคะ
อุ้ยตายแล้ว โอ้ยเขาให้อะไรมาด้วยเนี่ยให้ดาวด้วย
ตัดต่อจ้าตัดต่อไม่มอ
มาถึงคะแนนนะครับผมคะแนนที่เป็นคะแนนหน้าบ้านเนี่ยเราก็เห็นกัน ทุกวีคเนาะจะมีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับน้องไรอันนะครับผมขยับ ผัดกันขึ้นแซงขึ้นนำกัน อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่อันดับที่1สัปดาห์ต่อมาไรอันอยู่อันดับ1และสัปดาห์ที่แล้วไรอันอยู่อันดับ1สัปดาห์นี้อุ๋งอิงขึ้นมาเป็นอันดับ1ของคะแนนหน้าบ้านนะครับแต่คะแนนหน้าบ้าน คิดเป็นสัดส่วนแค่ 30% พี่น้องครับคะแนนหลังบ้านครับ คะแนนหลังบ้านนะครับ อันดับที่1นะครับได้แก่น้องยูริโตเกียวมิวสิก เฮ้ย เห็นว่า1ต่อครั้งที่โหวตสูงสุดอ่ะ5หลัก ป๊าดขอยอมใจแม่ฮัก ขอแสดงความยินดีกับน้องยูรินะครับ โหคะแนนหลังบ้านนี่เป็นคะแนนที่ชี้ขาดเลยนะ แต่ก็ต้องแบบเนี่ยมันยังเหลืออีก2เดือนไงที่ยังสามารถโหวตกันได้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็ยังตัดสินไม่ได้แต่เรารู้เป็นครั้งแรกเราอึ้งเลย คะแนนหลังบ้านที่ทุกคนอยากรู้ผมเองก็อยากรู้ว่าน้องยูริเพชรบ้านแพงครองอันดับหนึ่งโอ้ยยูริเพชรบ้านแพงขออภัยน้องยูริโตเกียวมิวสิกครองอันดับหนึ่งครับ และอันดับที่2นะครับตามมาด้วยน้องไรอันกาดบัณฑิต อันดับ3ได้แก่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับเขาให้แค่3อันดับมา โอ้คะแนนหลังบ้านอ่ะ โอเคครับขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านด้วยนะครับอ่ะสู้ๆกันต่อแม่ฮักนะครับกลุ่มบ้านฮักแล้วก็ FC แฟนคลับของศิลปินทั้ง6ท่าน สู้ๆกันต่อผลักดันศิลปินที่เรารักนะครับโหวตได้ทั้งหมด5ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางโหวตฟรี3ช่องทางหรือเป็นโหวตแบบหน้าบ้านคะแนนหน้าบ้านนะครับช่องทางที่1คือผ่านเว็บไซต์นะครับ www.komchatlukaward.net นะครับช่องทางที่2นะครับก็คือโหวตผ่านทาง เพจหรือ Facebook นะครับผมคมชัดลึกอวอร์ดและคมชัดลึกนะครับช่องทางที่3นะครับของการโหวตฟรีคือโหวตผ่านทางแอปดำหรือตอตอนั่นเองครับและโหวตแบบสมทบทุนอีก2ช่องทางนะครับผมช่องทางที่1นะครับคือผ่านทาง SMS นะครับผมคิดเป็นสัดส่วนทั้งหมด 30% ครับช่องทางที่2นะครับได้แก่ช่องทาง LINE Shop ครับคิดเป็นสัดส่วน 40% นี่คือคะแนนหลังบ้านนะครับที่เป็นคะแนนส่วนใหญ่รวมกัน2ช่องทาง 70% และ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับผมที่มาจากการโหวตเนี่ย ก็จะนำไปมอบให้กับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับผมเพื่อ จะ เขาเรียกว่า เพื่อก่อสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรนะครับ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับผมอ่ะโหวตกันต่อไปนะครับ อย่าได้พักอย่าได้แผ่วจริงๆนะครับผมเพื่อให้ศิลปินที่เรารักคว้ารางวัลประเภท ศิลปินยอดนิยมในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับ ใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลนี้ไป อยู่ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วครับ แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องยูรินะครับยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ ผู้ที่มีคะแนนมาเป็นอันดับที่ 1 ของคะแนนหลังบ้าน และก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ครองอันดับหนึ่งของคะแนนหน้าบ้านยูริครองหลังบ้านอุ๋งอิ๋งครองหน้าบ้านแต่แบบ คือหน้าบ้านหลังบ้านอ่ะมันหนักกว่าไงพี่น้องครับ แต่ก็แอบรุ้นอยู่เมื่อกี้นะที่เขาประกาศว่าอันดับหนึ่งยูริอันดับสองไรอัน อุ๋งอิ๋งค่อยล่าสิแหม อ่ะโอเคครับ สำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ